ส่วนตัวเรานะคะไม่ค่อยชอบเนื้อหาของนิทานเรื่องนี้สักเท่าไหร่ค่ะ ด้วยความที่มันไม่มีแอคชั่น มันถูกเล่าแบบตรงๆเลยค่ะ ตัวละครเนี่ยก็มีมิติเดียว และจุดจบที่เล่นง่ายไปหน่อยค่ะ เอาตรงๆเลยนะคะที่เลือกดูเนี่ย Snow White
เศษบอกข้าเธองามเลิศในปัตภี
สโนไวท์
ค้นหาสโนไวท์ ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
แค่หลับตาสาวที่เราควรเป็นไม่เปิดโอกาส
ยนต์ จะ
ช่วยบอกได้ไหมฉันต้องไปทาง
หนัง live action ของ Walt Disney ค่ะ ที่มีกระแสทัวร์ลงตั้งแต่ประกาศตัว Snow White คนใหม่ เรเชล เซกเลอร์ค่ะ และแม่เลี้ยงใจร้าย กัลกาดอตค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะก็ถาโถมไปที่สีผิวและหน้าตาของนางเอกค่ะ ว่าไม่เหมาะสมกับบทนี้ รวมไปถึงการถ่ายแก้ค่ะ เพื่อให้ภาพยนตร์ชิ้นนี้ออกมาสมบูรณ์ที่สุด กำกับโดยมาร์คเว็บค่ะ ตัวหนังนะคะก็มีความยาว หนึ่งชั่วโมงสี่สิบหกนาที ฉายแล้วในโรงภาพยนตร์ หนังภาคนี้ค่ะก็เป็นการรีเมคมาจากการ์ตูนในปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด ค่ะ ซึ่งเราเนี่ยลองมาหยิบดูใหม่แล้วนะคะ มันดูคลาสสิกนะ แต่ว่าเรื่องราวเนี่ยมันดูเชยและตัวละครมันไม่ได้มีมิติค่ะ แบนๆ บางตัวละครเนี่ยก็มามาหายหายไม่มีเหตุผล พอมาเป็นเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบห้า ค่ะ เราถือว่าทำออกมาใช้ได้เลยค่ะ กับการเพิ่มเนื้อหาเพื่อกลบจุดอ่อน และดัดแปลงบุคลิกของตัวละครหลัก โดยเฉพาะพระเอกนางเอกค่ะ สโนไวท์เวอร์ชันนี้นะคะ ก็ถูกปรับเปลี่ยนให้สู้คนมากขึ้นค่ะ มีทั้งความนุ่มนวลและความแข็งแกร่ง ซีนเปิดตัวของ สโนไวท์ในวินาทีแรกไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่นะคะ สำหรับเราทั้งเมคอัพและ costume นะคะ ดูแกงน้องเรเชลมากเลยค่ะ แต่อีกมุมนึงเนี่ยค่ะ ก็อาจจะต้องการให้ตัวละครนะคะ ค่อยๆเปล่งประกายขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะพอได้เริ่มสวมชุดเจ้าหญิงและเดินทางเข้าป่านะคะ ลุคเปียกน้ำของสโนไวท์อะค่ะ มันเข้ากับรูปหน้าของน้องเรเชลมากๆ ดูเท่และ strong ขึ้นค่ะ ส่วนเนื้อหาภายในหนังเนี่ยค่ะ โดยรวมเนี่ยก็จะอิงมาจากปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด ค่ะ แต่ว่าจะมีการสอดแทรกและอธิบายถึงเหตุผลของตัวละคร อย่างแรงจูงใจของราชินีอะค่ะ ที่ต้องการกำจัดสโนไวท์ด้วยเหตุผลทางการเมืองเป็นหลักค่ะ ไม่ใช่แค่อารมณ์ริษยาอย่างเดียว ตัวละครพระเอกค่ะ ที่ไม่ใช่เจ้าชาย แต่เป็นเพียงประชาชนธรรมดาที่ต้องการต่อต้านอำนาจราชินีหรือการเรียกร้องสิทธิที่ควรได้รับค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะก็มาช่วยเสริมให้ตัวละครมันไม่ได้มีแค่มิติเดียวค่ะ จุดที่เรารู้สึกชอบนะคะ ก็คือการดีไซน์โลกของ Snow White ค่ะ ตั้งแต่เส้นทางเข้าสู่ป่า จนไปเจอกับคนแคระทั้งเจ็ด มีหลายซีนนะคะที่ทำออกมาได้ดีเลยค่ะ ทั้งซีนเปิดตัวคนแคระในเหมือง จังหวะที่เจอ Snow White ครั้งแรก ซีนโต๊ะอาหารก็ present ออกมาได้สนุก และแอบมีอารมณ์ขันอยู่หน่อยๆค่ะ สำหรับเพลงในเวอร์ชันนี้นะคะก็ทำออกมาได้เพราะค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะหยิบมาจากเวอร์ชันเก่าหลายเพลงนะคะ แต่ส่วนตัวเนี่ยเราชอบเพลงใหม่ค่ะ อย่าง Waiting on a Wish ค่ะ เรเชลเนี่ยร้องออกมาได้ขนลุกมากเลยนะคะ น้ำเสียงที่ทรงพลังบวกกับเนื้อหาของเพลงอะค่ะ ที่แอบทำให้นึกถึงเจ้าหญิงจัสมินขึ้นมาเลย อย่างเพลง Speechless ค่ะ ส่วนเพลงนี้นะคะก็รู้สึกว่าเพิ่มความโรแมนติกให้กับพระเอกนางเอกได้ดีเลยค่ะ A Hand Meets a Hand ค่ะ โอ้โห ภาพเนี่ยออกมาสวยมากๆเลยสำหรับฉากนี้นะคะ ในการสื่อสารให้เห็นถึงอาการตกหลุมรักระหว่างพระเอกและสโนไวท์มันจึ้งใจมากเลยค่ะ เรเชล เซกเลอร์นะคะในบทสโนไวท์ค่ะแทบจะแบบโฮทั้งเรื่องเลยนะคะทำให้เราเนี่ยได้เห็นถึงโมเมนต์ของสโนไวท์ที่ดูแตกต่างไปอีกแบบค่ะ มีมุมที่แอบสู้คน แล้วก็มีความอ่อนโยนอยู่ในตัว ความครบเครื่องในการแสดงอะค่ะร้องเต้นทุกอย่างเนี่ยมันช่วยพยุงให้หนังดูดีขึ้นค่ะ กาล กาดอตค่ะในบทราชินีนะคะก็แสดงออกมาได้ตามมาตรฐานค่ะ แต่อาจจะขาดจริตความร้ายนะคะ ที่น่าจะช่วยเพิ่มสีสันให้กับเรื่องราวได้มากกว่านี้ รวมๆแล้วนะคะ Snow White สองพันยี่สิบห้า ส่วนตัวเรานะคะไม่ค่อยชอบเนื้อหาของนิทานเรื่องนี้สักเท่าไหร่ค่ะ ด้วยความที่มันไม่มีแอคชั่น มันถูกเล่าแบบตรงๆเลยค่ะ ตัวละครเนี่ยก็มีมิติเดียว และจุดจบที่เล่นง่ายไปหน่อยค่ะ เอาตรงๆเลยนะคะที่เลือกดูเนี่ยเพราะนักแสดงค่ะ และตัวอย่างหนังมันดูน่าสนใจพอเป็นเวอร์ชันนี้อะค่ะ เรารู้สึกว่าเขาพยายามที่จะกลบจุดด้อยของเรื่องราว และสอดแทรกประเด็นอย่างการเมืองการปกครองอะค่ะ ที่ต้องใช้ความเมตตามากกว่าอำนาจ หรือว่าเรื่องของรูปกายภายนอกค่ะ ไม่สำคัญเท่าความงามข้างใน สโนไวท์ไม่ได้ไว้ที่ผิว แต่ไว้ที่จุดจุดจุดค่ะ สำหรับ สโนไวท์นะคะ ก็ขอให้คะแนนไว้ที่ เจ็ดเต็มสิบค่ะ สำหรับใครที่ไปดูกันมาแล้วก็ลองคอมเมนต์กันมาใต้คลิปหน่อยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่เคยมาดูช่องเราฝากกดซับให้ด้วยนะคะ ทั้งในทาง YouTube แล้วก็ Facebook แล้วไว้ว่างๆเจอกันคลิปหน้าค่ะ